จากเสียงสะท้อนที่สื่อถึงปัญหาของการศึกษาไทย ทั้งระบบการเรียนรู้แบบดั้งเดิม ขาดอิสระในการเรียนรู้แบบนอกกรอบ ไม่ทันต่อยุคสมัยใหม่ ปัญหาของความไม่เท่าเทียม และความเหลื่อมล้ำของการศึกษา ปัญหาการจัดการหลักสูตรที่อัดแน่นและเร่งรัดตัวผู้เรียน เน้นการเรียนที่หนักหน่วง เพื่อให้เป็นไปตามตัวชี้วัด หรือความคาดหวังของผู้ใหญ่ ตลอดจนระบบการศึกษาไทย ที่ต้องเร่งปฏิรูปการศึกษาให้สอดคล้องกับผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ตั้งแต่นักเรียน ผู้ปกครอง ครู บุคลากร ผู้บริหารและสถานศึกษา ให้เท่าทันต่อการเปลี่ยนแปลงของโลกอย่างรวดเร็ว ทั้งนี้รัฐซึ่งมีบทบาทสำคัญในการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาคนไทย ให้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์อย่างรอบด้าน จึงเล็งเห็นความสำคัญและแก้ไขปัญหา โดยมุ่งเป้าหมายในการสร้างเด็กและเยาวชนคนรุ่นใหม่ สู่การเป็นบุคลากรที่มีความรู้ ความสามารถ และเป็นที่ต้องการของตลาดแรงงานในอนาคต ปัจจุบันมีการใช้พรบการศึกษาแห่งชาติ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เป็นตัวกำหนดระบบการศึกษาไทย แต่ก็ยังมีส่วนที่จะต้องปรับตามยุคสมัย โดยรัฐสภากำลังพิจารณาพรบการศึกษาแห่งชาติ ฉบับใหม่ ซึ่งมีรายละเอียดการเปลี่ยนแปลงสำคัญอยู่หลายประการด้วยกัน และจะส่งผลกระทบไปถึงผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งระบบ โดยสามารถสรุปสาระสำคัญได้ดังนี้ หมวดที่หนึ่ง วัตถุประสงค์และเป้าหมายการจัดการศึกษา ที่เน้นให้มีสมรรถนะตามช่วงวัย เจ็ด ช่วงวัย โดยเริ่มตั้งแต่ช่วงที่หนึ่ง ตั้งแต่แรกเกิดจนครบ หนึ่ง ปี ที่เน้นสุขภาพที่สมบูรณ์ และเรียนรู้การช่วยเหลือตนเอง และมีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นได้ตามช่วงวัย ช่วงวัยที่สอง เกิน หนึ่งถึงสาม ปี เรียนรู้การสื่อสาร และสร้างวินัยเชิงบวก พื้นฐานสำคัญ ช่วงวัยที่สาม เกิน สามถึงหก ปี สร้างคุณลักษณะของการเป็นคนดี มีวินัย เรียนรู้สังคม วัฒนธรรม วิถีชีวิตและความเป็นไทย ช่วงที่สี่ เกิน หกถึงสิบสอง ปี สร้างทักษะเพิ่มเติมให้รู้จักสิทธิและหน้าที่ และเริ่มค้นหาตัวตน และศึกษาอาชีพในอนาคต ช่วงวัยที่ห้า เกิน สิบสองถึงสิบห้า ปี เน้นสร้างทักษะการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับการพัฒนาการของโลก และรู้จักตัวตนเพื่อการศึกษาต่อในสายสามัญและสายอาชีพ ช่วงวัยที่หก เกิน สิบห้าถึงสิบแปด ปี เพิ่มสมรรถนะที่ชัดเจนยิ่งขึ้น สู่การหาความรู้ สู่เป้าหมายการศึกษา หรือการประกอบอาชีพ ช่วงวัยที่เจ็ด ระดับอุดมศึกษา และอาชีพขั้นสูง เน้นสร้างทักษะที่จำเป็นในการประกอบอาชีพ หมวดที่สอง สถานศึกษาในพรบใหม่นี้ จะเน้นความเป็นอิสระของสถานศึกษามากยิ่งขึ้น โดยจะมีสี่ด้านประกอบไปด้วย ด้านบริหารสถานศึกษา ด้านการจัดกระบวนการเรียนรู้ ด้านการบริหารเงิน และการใช้จ่าย และสุดท้าย ด้านการบริหารงานบุคคล ซึ่งจะมีงบประมาณเพิ่มเติม โดยกำหนดเงินขั้นต้นที่ทำให้สถานศึกษา ใช้งบประมาณดังกล่าว เพื่อบริหารและจัดการศึกษาได้อย่างมีคุณภาพ หมวดที่ สาม เรื่องครูและบุคลากรอื่นที่เกี่ยวข้องกับการศึกษา ซึ่งเรื่องนี้สำคัญต่อการพัฒนาการศึกษาอย่างมาก เพราะถือว่าเป็นนกลไกหลักที่ช่วยให้การศึกษาเปลี่ยนแปลงไป เช่น การพัฒนาระบบผลิตครู และการพัฒนาครูในระบบให้สอดคล้องกับเป้าหมายการพัฒนาการศึกษา และครูจะไม่ได้ทำหน้าที่หลักคือการสอน แต่จะเน้นไปที่การเอื้ออำนวยการเรียนรู้ เพื่อเป็นการยกระดับคุณภาพการศึกษา ที่จะนำไปสู่การสร้างสมรรถนะเด็กและเยาวชนตามช่วงวัย รวมทั้งการมีระบบติดตาม และประเมินผลครู ที่ต้องไม่เป็นการเพิ่มภาระให้ครูผู้สอน และมีเป้าหมายเพื่อการพัฒนานักเรียนเป็นสำคัญ หมวดที่ สี่ การจัดการศึกษาจะมีการตั้งสถาบันพัฒนาหลักสูตรและการเรียนรู้ เพื่อเสริมสร้างพลังด้านวิชาการให้สถานศึกษา โดยเน้นการจัดการเรียนรู้แบบเชิงรุก และความยืดหยุ่นที่สามารถเทียบโอน หรือเทียบเคียงความรู้ และประสบการณ์ตามความประสงค์ของผู้เรียนได้ หมวดที่ ห้า บทบาทหน้าที่ของหน่วยงานรัฐ ที่จะเป็นแกนในการส่งเสริมสนับสนุน ให้เกิดการศึกษาในรูปแบบที่หลากหลาย ยอมรับความแตกต่าง ความพร้อม และบริบทของแต่ละพื้นที่ รวมถึงการจัดทำการบริหารจัดการข้อมูลสารสนเทศทางการศึกษา หรือ Big Data ของนักเรียน ครู และสถานศึกษา เพื่อมากำหนดนโยบายทางการศึกษา การคาดการณ์อนาคตทางการศึกษาได้อย่างมีประสิทธิภาพ ถูกต้อง แม่นยำ และมีความน่าเชื่อถือ หมวดที่ หก แผนการศึกษาแห่งชาติ และทรัพยากรเพื่อการศึกษา จัดทำแผนการศึกษาแห่งชาติ ที่เป็นความร่วมมือระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการจัดการศึกษา ผู้มีส่วนได้เสียต่างๆ มีกลไกติดตาม ตรวจสอบ และประเมินผลของแผน ไปสู่เป้าหมายสำคัญ คือการพัฒนาผู้เรียน ให้มีการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง และตลอดชีวิต หมวดสุดท้ายคือ หมวดที่ เจ็ด คณะกรรมการนโยบายการศึกษาแห่งชาติ จัดตั้งคณะกรรมการนโยบายการศึกษาแห่งชาติ เพื่อบูรณาการการดำเนินงานด้านการศึกษากับทุกกระทรวง เพื่อให้เป้าหมายการพัฒนาคนไทยให้มีความพร้อม และเพิ่มขีดความสามารถทางเศรษฐกิจที่กลมกลืนกับสังคม สิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนของประเทศไทยในอนาคต จะเห็นได้ว่าพรบการศึกษาฉบับใหม่ เน้นการมุ่งปิดจุดอ่อน เสริมจุดแข็ง เพื่อพัฒนาการศึกษาไทยได้เป็นอย่างดี พร้อมกันนี้เพื่อให้เห็นมุมมองจากผู้มีส่วนเกี่ยวข้องแบบรอบด้าน ครอบคลุมทุกมิติ